สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาแกะพัสดุ เราจะมาแกะพัสดุกันอีกแล้ววันนี้ ซื้อ เราสั่งซื้อ เอ่อ ที่มันเป็นแบบกระบังหน้าใช่ไหม ที่เขาเรียกอะ ที่มันใส่แล้วแบบกันน้ำลายกระเด็นอะไรแบบเนี้ย เราก็สั่งซื้อมา สั่งจาก Facebook นะ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่ก็แพ็คมา โอเค แพ็คมาโอเคเลย นี่ อันนี้เราจะเก็บไว้ใช้ไหม <laughs> เก็บไว้ใช้ต่อได้ แล้วก็เป็นสีแดง นี่สีแดง เราก็จะมาแกะทำกันดูเลยนะว่าเขาทำยังไง นี่เขาให้น็อตมาด้วยห้าตัว น่าจะเอามาใส่ไอ้ตรง น่าจะเอามาใส่ตรงที่เป็นเป็นรูตรงสามรูสามอันเนี้ย เพราะว่าอันนี้เขาก็จะมี เขาก็จะมี มีรูให้เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สามจุด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่อง น่าจะให้แบบเอาอันเนี้ยมา มาเสียบเข้าไปในช่องเนี้ย เราลองทำดูนะ อันนี้เป็นด้านหน้าใช่ไหม โอเค ก็ประมาณนี้นะ เราเราจะเสียบเข้าไปในช่องนี้ นี่ แบบนี้ ปึ๊บ นี่มันก็เข้าไปได้เลย มันจะลงล็อกมันพอดีเลยอ่ะ มันก็จะลงช่องตรงช่องมันพอดีเลย ว่า นี่ไง โอ้ แค่นี้เอง ไปลอยกระทงได้แล้ว <laughs> ไปลอยกระทงวันสงกรานต์ เนี่ยเราก็เอาน็อตที่เขาให้มา อุ๊ย อุ๊ย ร่วงประจำเลยเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ เอาน็อตเสียบเข้าไป ปึ๊บ นี่ อยู่แล้ว ตัวที่สอง ใส่ตรงนี้ เสียบเข้าไปปุ๊บ อ่ะ อ่ะสุดท้ายอันที่สาม เสียบเข้าไป ปึ๊บ น่ะ เห็นไหม ง่ายๆ สอง สามจุด อันนี้ของเขาเป็นแบบ เป็น เป็นผ้ารองนิ่มๆอ่ะ แบบไม่ให้ ไม่ให้เจ็บหัวเราไง แล้วก็นี่เป็น เป็นแบบตีนตุ๊กแกใช่ปะ แวกแบบนี้ คือมันปรับระดับได้ด้วยไง ปรับขนาดของศีรษะเรา ของหัวเรานี่แหละ อ่ะ มันก็เป็นแบบนี้ เป็นพลาสติกใสใช่ปะ อืม ลองใส่ดูไหม อ่ะ ก็ใส่ได้นะ แต่มัน มันปรับได้ไง เดี๋ยวเราให้ปรับ อ๋อมีไอเดียแบบว่าเราต้องใส่ ใส่หน้ากากก่อนไหม ลองดูนะ ก่อนออกจากบ้าน ครบก่อน ปึ๊บ เราก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะ ถ้าใส่หน้ากากนะ ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็ใส่อันนี้ตาม ใช่ไหม ก็ปรับหน่อย เอาสมมติ อ่ะ ปรับมา โอเค อยู่ละ ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ว่าดู มันผมมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ใช่ปะ เนี่ย อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่มันไม่เท่ใช่ไหม เรามีวิธี มีตัวช่วยในหมวก ในการใส่เข้าไปกับหมวกนั้น มันจะใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม มันอาจจะติดใช่ปะ ติดใช่ไหม ติดหรือเปล่า น่าจะใส่ได้ ไอ้นี่ไงใส่ได้ นี่ไง ครอบหมวกไปเลย ครอบหมวกไป อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราครอบหมวกไปเลย มันก็จะตรงล็อกนี่พอดีเห็นปะ แบบนี้ ลองดูนะ ถ้าเราใส่แบบนี้ ก็เหมือนเราใส่หมวก อ่ะ มันก็จะโอเคหน่อยใช่ไหม แล้วก็ค่อย แล้วก็ค่อยทำ เอาสายรัดเข้าไป กับหมวกทีนึง นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าเข้าใจไหมว่ามัน คือมันเกะกะมากอะ มันมีอีกวิธีหนึ่งนะ ก็ไม่ยาก อีกวิธีหนึ่งก็คือ เอากลับหลัง แบบนี้ นี่ กลับหลังหัน <laughs> แต่เราต้องใส่หมวกก่อนไหม พอเราใส่หมวกเข้าไป ใส่หน้ากากเสร็จแล้วปุ๊บ ใส่หมวกเข้าไป อย่างนี้ อืม พอใส่หมวกเข้าไปปุ๊บ เราก็ใส่อย่างนี้เลย นี่ แล้วเราก็ ครอบไปตรงนี้เลยนะ เห็นไหม เพราะเราไม่เห็นไง <laughs> นี่ มันก็โอเคกว่าไหม ถ้าอย่างเงี้ย เออ ใช่ปะล่ะ เออ มันก็โอเคกว่าไง มันดูแบบ มันไม่รำคาญ ไม่อึดอัดไง ใส่ได้ นี่ อืม เห็นไหม ประมาณนี้ ก็บังแดดที่คอด้วย มันก็ใช้ได้นะ เนี่ย มันก็เอาลงมาหน่อยใช่ป่ะ เอาลงมาได้ อย่างนี้ ก็เอาลงมา อืม เนี่ยโอเค โอเคเลย มันก็ให้ ก็ให้มาสองอันนะ จริงๆเราจะใส่สองชั้นก็ได้ เนี่ยใส่ชั้นเดียว ลองดูกัน ประมาณนี้ อ่า ไปข้างนอกได้แล้ว ปลอดภัย ปลอดภัยยัง ยังไม่ปลอดภัยก็ อ่ะ เอาขึ้นมาอีก มันจะมีวิธี ใส่นี้เข้าไป <laughs> เหมือนคนบ้าไหมเนี่ย นี่เป็นแบบเหมือน เป็นคุณหมอ เหมือนชุดคุณหมอไปเลยเนี่ย ตอนเนี้ย โอเค จบแล้วสำหรับการรีวิวไอ้กระบังหน้า <laughs> หน้ากากกระบังหน้าของเรา โอเค ขอบคุณ ขอบคุณร้านนี้นะ นี่ ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทมโนรมฟุตแวร์ ดูได้นะ เข้าไปดูได้ใน Facebook ก็มี เอาดิ อันละร้อยบาทเอง โอเคเลยอะ ใช้ได้ เจ๋ง ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้ย เอาใหม่ สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีข้างในแล้วกันนะ โอเค บ๊ายบาย